คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ที่ในพื้นที่ภาคเหนือและข้อภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเห็ดธรรมชาติออกมาจำนวนมากนะคะซึ่งก็มีทั้งเห็ดที่รับประทานได้แล้วก็เห็ดพิษค่ะซึ่งล่าสุดก็มีชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดตากนั้นบริโภคเห็ดพิษเสียชีวิตไปแล้วสองคนหลังจากที่ไปเก็บเห็ดป่าเห็ดป่าใกล้หมู่บ้านมาปรุงรับประทานนะคะดังนั้นจึงมีคำเตือนถึงผู้บริโภคให้ตระหนักถึงอันตรายและก็ระมัดระวังจากการบริโภคเห็ดในช่วงนี้ค่ะ
ชาวบ้านหนองญาติตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมรวมกลุ่มเข้าป่าสาธารณะท้ายหมู่บ้านเพื่อเก็บเห็ดนำมาบริโภคในครอบครัว
เออนี่ดีค่ะดี อันนี้
หลังฤดูฝนปีนี้มาเร็วจึงทำให้เห็ดตามธรรมชาติออกมากกว่าทุกปีซึ่งหากเก็บได้มากพอชาวบ้านก็จะนำไปวางขายเพื่อสร้างรายได้ให้ครัวเรือน เช่นเดียวกับลำประชาเยี่ยมชาวบ้านน้อยชลประทานตำบลวนพระบาทอำเภอท่าอุเทนที่ยึดอาชีพเก็บเห็ดขายเป็นรายได้เสริมในช่วงนี้ เนื่องจากเห็ดมีราคาแพงโดยเฉพาะเห็ดเผาะกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทเห็ดผึ้งหรือเห็ดตับเต่ากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทและเห็ดระโงกกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทซึ่งในแต่ละวันชาวบ้านที่เก็บเห็ดขายจะมีรายได้มากกว่าวันละ สองพัน บาท
เบิ่งตามไอ้ ดอกเห็ดล่ะค่ะสีเห็ดล่ะค่ะ
เพราะอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรารับประทานแล้วมีปัญหาก็แนะนำให้มาโรงพยาบาลครับ
อาการเบื้องต้นเนี่ยสังเกตยังไงครับอาจารย์
อาการเบื้องต้นจะมีคลื่นไส้อาเจียนครับ คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ถ่ายท้องนะครับเป็นอาการหลักนะครับซึ่งอาการอาจจะรุนแรงมากถ้ารับประทานไปมากนะครับบางคนอาจจะซึมหมดสติได้หรือมีอาการเบลอหรืออาการหลอนได้
อืม ครับ
ข้อมูลสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าพบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากการบริโภคเห็ดพิษทุกปีโดยจากรายงานเฝ้าระวังในรอบ สิบ ปีพบผู้ป่วยเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสามร้อย คนและพบผู้เสียชีวิตสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน ยี่สิบสี่ คนโดยเห็ดระโงกมีพิษมากที่สุดเนื่องจากมีสารอะมาท็อกซินและฟาโลท็อกซินซึ่งทำให้เกิดภาวะตับอักเสบและไตวายเฉียบพลัน